ความบกพร่องลึกๆที่ฉันต้องขจัดมันออกจากชีวิตฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องแบกมันไว้ทั้งชีวิต หลายคนเป็นเหมือนฉัน ฉันรู้ หลายคนแบกความรู้สึกของการเป็นคนที่บกพร่องลึกๆ จะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างไม่ไว้หน้า อย่างที่จูนไฟเฟอร์ นักเขียนการ์ตูนกล่าวไว้ว่า ผมโตขึ้นมารูปร่างหน้าตาเหมือนพ่อ การพูดการจาเหมือนกัน ท่าทางเหมือนกัน เดินก็เหมือนกัน คิดเห็นเหมือนกัน และยังโดนแม่ดูถูกตลอดเวลาเหมือนกัน เมื่อหลายอย่างในชีวิตผิดเพี้ยนไป พวกเราส่วนใหญ่รู้สึกอับอายกับข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบของเราเอง เพราะเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้จะกระตุ้นให้เราอยากเปลี่ยนแปลง นิสัยแบบนี้เป็นปัญหาต่อตัวเราด้วย ด้วยเหตุผลหลักสองประการ ประการแรก เวลาที่รู้สึกเจ็บปวด เป็นเวลาที่เราต้องการความเมตตากรุณามากที่สุด ไม่ใช่ถูกกระหน่ำซ้ำเติม ความอัปยศอดสูไม่เพียงแต่ทำให้รู้สึกไร้ค่า แต่ยังปล้นพลังสมองที่จำเป็นสำหรับการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรารู้สึกอัปยศอดสู สมองส่วนของอะมิกดาลา ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่เป็นศูนย์กลางของความทรงจำ การตัดสินใจและการตอบสนองทางอารมณ์ จะไปกระตุ้นให้สารนอร์อิพิเนฟริน และสารคอร์ติซอลเรียงซ้อนตัวกัน ความบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เราอดสูกับชีวิตของเรา วันนี้เราทิ้งมันออกไป แล้วเติมเต็มสิ่งที่ทำให้ใจของเราฟู ทำให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้า เราทิ้งสิ่งที่มันสกัดความรู้สึกของเรา พลังงานสมองของเรา พลังกายของเราออกไป เติมสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตและสมองของเรา วันนี้เราเลือกสิ่งแต่ดีๆ สมองเราดีแน่นอน สู้ๆค่ะทุกคน มีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรักสวัสดีค่ะ